<laughs> กันลากมันไว้ติ มันแห้งหลายแท้ๆได้ฮู้บ่ <laughs> อีหล่า อยากออกกำลังกายครับ ยามมื้อเช้า สิมาแล่นนะ แต่ว่า สิเอาดุกดิกมาแล่นนำ <laughs> ดุกดิกมันแล่นมันบ่ได้แล่นไอ้ตามเฮาแล่นเด้ มันลากเฮาไปเลยเด้ ส่วนบุญรอดนะครับ บุญรอดก็ต้องกลับบ้าน เบิ่งเบิ่งดุกดิก <laughs> ดุกดิกพาลงขี้ตมซะเนาะ ดุกดิกพาแล่นลงขี้ตมซะเนาะ คือบางครั้งนะครับพี่น้อง เฮาก็พยายามที่สิ ใช้ชีวิต ให้มันปกตินะครับ แต่ว่า ในการใช้ชีวิต ปกติของเฮาเนี่ย เฮาก็อยากถ่ายทอด ผ่านคลิปวิดีโอช่องต่างๆให้พ่อๆแม่ เอฟ ซี ได้เบิ่ง ว่าเฮาเฮ็ดอิหยัง เฮาไปไสจั่งใดนะครับ แต่ว่าการที่เฮาถ่ายให้เบิ่งแล้ว ก็สิมี ชนกลุ่มน้อยนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาเบิ่งนะครับ แต่ว่าบ่ได้เบิ่งเพื่อความสุข บ่ได้เบิ่งเพื่อความ ไอ้ฮัก บ่ได้เบิ่งเพื่อความบันเทิง แต่เบิ่งเพื่อจับผิดนะครับ การเบิ่งเพื่อจับผิดเนี่ย บ่ว่าเจ้าสิเบิ่งอิหยังก็ช่าง ในรูปนั้น ในคลิปนั้น ในภาพนั้น มันจะมีจุดที่ผิด หรือว่าจุดที่บ่ถูกใจเจ้าอยู่แล้วนะครับ บ่ว่าสิเฮ็ดอิหยังเจ้าก็ว่าผิดหมดนะครับ สิย่าง กะติว่าย่างจั่งซั้น สิแล่น กะติว่าเป็นหยังต้องไปแล่นอยู่หั้น สิขี่รถ กะติว่าเป็นหยังต้องไปขี่รถแบบนั้น มันมีตลอดนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่า ทำอะไรก็ไม่ถูกใจเขาว่าซั่นนะ ครับ อ้าว ดุกดิก ดุกดิก คือบริเวณนี้นะครับ ไม่ใช่ถนนใหญ่ ไม่ใช่ถนนหลัก บ่มีรถเพ่นพ่านนะครับ เป็นถนนหน้าบ้านแล้วก็เป็นถนนทางไปนา ที่มาย่างมาเล่นมาแล่นอยู่นี่ได้ เพราะว่าชั่วโมงหนึ่งเนี่ยจะมีรถผ่านอยู่สองสามคันครับ แล้วก็เพิ่นก็บ่ได้แล่นแบบปืดปาดปืดปาดนะครับ บ่ได้แม่ บ่ บ่มีสายแว่น เพิ่นก็ขับปกตินะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นรถที่เขามานา หรือว่าจากหมู่บ้านหนึ่ง จากหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้ ขี่มาบ้านหนองคูเพื่อที่จะมาทำงาน อยู่สภา อยู่อบต. อยู่ไอ้อนามัย อยู่โรงเรียนจั่งซี้นะครับ เพิ่นก็ขี่ผ่านเส้นทางนี้ หรือว่าคนตามหมู่บ้านต่างๆมาซื้อของบ้านลิงไอ เพิ่นก็สิผ่านเส้นทางนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นรถแถวๆนี้ครับ แล้วก็แล่นช้าๆ มอเตอร์ไซค์แหน่ รถยนต์แหน่ เห็นบ่ ตั้งแต่น้องมาแล่นเนี่ย บ่าวโทนเว้าไปสี่นาทีนี่ยังบ่เห็นรถพอคันเนี่ย <coughs> เพราะว่า เออ แล่นเช้าแล่นแลงเนี่ยก็แข็งแรงเอง เพราะว่าเวลาเนี่ย บางคนมองมองก็สิว่า ทำไมให้น้องมาวิ่งถนนใหญ่ ทำไมให้น้องมาวิ่งทางลาดยางประมาณนั้นนะ ทำไมมาวิ่งในถนน อันตรายนะลูกประมาณนั้น คือก็เลยต้องอธิบายให้ฟังครับว่าถนนเส้นนี้มันเป็นลักษณะนี้นะครับ มันเป็นทางไปนาว่าซั่นเถาะพี่น้อง รถก็น้อย รถบ่หลายนะครับ แต่ว่าเขามาเฮ็ดพื้นถนนให้มันเป็นลาดยาง เฮ็ดพื้นถนนให้มัน มันดูดี มันใช้งานแบบสะดวกสบาย มันก็เลยดูเหมือนเป็นถนนหลัก แต่ว่ามันเป็นถนนทางไปนานั่นล่ะ อีหลาแล่นได้สองรอบสามรอบ ถ้าแม่นบ่าวโทนรอบเดียวก็หอบแล้วครับ สงสัยต้องฟิตร่างกายใหม่ซะแล้ว แพะนี่เห็นบ่ได้เลย เห็นหน้าบ่ได้เลยแพะนี่ ฮ้องอย่างเดียวเลยครับ คือต้อง ต้อง เนื่องจากว่าช่วงนี้บ่ค่อยได้ บ่ค่อยได้ออก ออกเสียงนะครับ หรือว่าการร้องเพลงช่วงยังบ่ทันได้ปิดฤดูกาล เราก็จะร้องเพลงได้ใช้พลังงานปอดอยู่ตลอดนะครับ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ปิดฤดูกาลนะครับ เราได้ร้องเพลงก็คือได้ซ้อม ช่วงซ้อม แต่ว่าร่างกายปอดบ่แข็งแรงก็ต้องมาออกกำลังกายนะครับ แล่นได้หลายรอบ
สิเศร้าแล้วเด้อบัดนี้เด้อเมื่อยแล้ว
จัดไป จัดไป อ่าแล่นแล้วก็ย่างย่างจักสองรอบ ให้กล้ามเนื้อมันคลาย บ่าวโทนบ่ค่อยได้ย่างดอกในถนนส่วนใหญ่ย่างในกันแท่นา ตกกันแท้กับปานนั้น <laughs> โอ้ยฝนอีหยังสิบ่ตกเบิ่งแหน่ แห้งแล้งขนาด เบิ่ง คลองน้ำอีหยังน่ะ น้ำมันคือเป็นคลองแนวนั้น เนี่ยครับ รถเพิ่นแล่นเพิ่นก็สิแล่นประมาณนี้ล่ะ นี่ เนี่ย เพิ่นบ่ได้แล่นแบบปิดปาดปิดปาดนะครับพี่น้องคือ ความปลอดภัยก็สิมีนะครับ เวลารถแล่นไปแล่นมา ไม่ได้วิ่งเร็วนะครับ โอ้ เครื่องบินครับเครื่องบิน ไปแล้วไปแล้ว
ดูคนแล้วอู้
แล่นไปย่างไป ถูกต้องแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับฝากเบิ่งโฆษณาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้สมีสกอนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ